สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ 24 กรกฎาคม 2566 ผมอยู่ว่างๆ ไม่รู้จะไปไหนขับรถไปเที่ยวพัทยาดีกว่านะครับ ไปพัทยาในสถานที่ที่ผมเกิดมาก็ยังไม่เคยไปครับ ไปครั้งแรก ที่นี่เขาก็เรียกว่า Ocean Marina Yacht Club ครับ Ocean Marina Yacht Club อยู่สุดถนนปลายมอเตอร์เวย์พัทยานี่เอง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านผมที่พัทยาเองนะครับ ผมเคยอยู่ที่พัทยาเนี่ย10 กว่าปีครับ มีบ้านอยู่แถบนี้นะครับ แต่ว่า ท่านผู้ชมไม่รู้จักสถานที่ที่มันหรูหราและก็สวยงามแห่งนี้ เขาเรียกว่า The Ocean Marina Yacht Club ครับ เข้าไปชมได้ไหม เข้าไปได้ครับท่านผู้ชม ตรงนี้มีชายหาด แล้วก็มีร้านอาหารให้นั่งทานกาแฟอาหารกินเล่น แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ตอนเย็น ยามใกล้พระอาทิตย์ตก แล้วก็มีเนี่ยนะฮะ คอนโดหรูหรา โรงแรม เอาเป็นว่าเป็นสถานที่ที่หรูหราแล้วก็สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมนะ มีแมกไม้วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เหมาะสำหรับที่เนี่ยเขามีต้นตาลนะครับ ผมไปพม่าเนี่ยคุยกับป๊าบอกว่าไปพม่ามันเป็นต้นตาลธรรมชาติ แต่ที่เนี่ยมันสวยงามมากเพราะว่ามันเป็นต้นตาลที่เขาคัดสรรมาปลูกริมชายหาดครับ มันไม่ได้เป็นต้นตาลที่เกิดขึ้นเองเนี่ยครับ เดินมาบริเวณริมทะเลก็จะมาพบกับเนี่ยเป็นสถานที่เขาจอดเรือยอชต์แล้วก็ บริเวณนี้มีอู่ต่อเรือด้วยนะครับ อู่ต่อเรือยอชต์เนี่ยชายหาด สวยงามเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม เป็นสถานที่ ตรงนี้มีต่อเรือยอชต์ขาย มีหลายๆบริษัทที่เขามารับจ้างต่อเรือส่งไปขายต่างประเทศ ออสเตรเลีย แคนาดา นิวซีแลนด์ อเมริกา ยุโรปนะฮะ แล้วก็มีเรือยอชต์เนี่ยให้เช่าเหมาลำไปเที่ยวรายวันรายเดือน ไปเที่ยวภูเก็ต ไปเที่ยวทะเลอ่าวไทย ส่วนค่าเช่าเหมาลำนั้นคงต้องไปติดต่อกันเองนะครับ รายละเอียดตรงนี้ผมไม่ทราบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่พัทยา ผมจะเล่าความจริงให้ฟังผมเนี่ยอยู่พัทยามาหลายปีแล้วแต่ว่าสถานที่แห่งนี้ผมไม่เคยมาเลย เพราะว่าที่ไม่ได้เคยมาเพราะว่าอะไรเพราะความรวยยังไม่ถึงขั้น คนที่มาที่นี่ได้เนี่ยนะ <laughs> เขาจะต้องส่วนใหญ่เป็นพวกเจ้าของเรือเนาะเจ้าของเรือยอชต์ที่นี่เขาเรียกว่าสถานที่จอดเรือ Ocean Marina โอ้โหผมก็มาแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยมันเป็นสถานที่ เนาะก็ของคนรวยอะว่างั้นเถอะ ก็เดี๋ยวผมมาให้คุยกับคนที่เขารู้เรื่องมากกับผมดีกว่าคุณปาร์คนะครับมาคุยกับคุณปาร์คหน่อย
ปาร์คดิวาราพุ่มดอกจันเขาทำงานอยู่แถบนี้แหละครับ ทำงานเป็นล่ามแปลภาษาพม่าไทยอังกฤษให้กับเจ้านายฝรั่งครับ
สวัสดีปาร์ค
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยที่สถานที่นี่เรียกว่าอะไร
Ocean Marina ครับ
โอเชียนมารีนา
ครับ
อยู่ตรง แถวจอมเทียน
อยู่ตรงจอมเทียนเลยครับตรงมอเตอร์เวย์ จอมเทียนเลย
โอ้เป็นสถานที่ที่สวยมากที่นี่เขาไว้ทำอะไรจอดเรือ
ครับ ที่นี่จะเป็นสำหรับจอดเรือของนักท่องเที่ยวบ้านแล้วก็เจ้าของเรือแบบ ซื้อเองมาจอดเองเนี่ยครับแล้วก็ คนที่ไม่มีจอดก็มาสามารถเช่าพื้นที่มาจอดได้มันจะมีแบบ อำนวย ทุกอย่างแล้วมีชาร์จฝุ่นชาร์จไฟ
อ๋อมาชาร์จไฟ
มีให้พร้อมเลยครับเติมน้ำเติมน้ำมันได้หมดเลยครับ
ก็คือเป็นสถานที่ให้เช่าจอดเรือนั่นเองเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเจ้าของเรือเขามาจอดกี่วันกี่เดือนกี่ปี
ครับ
หรือมันจะจอดเท่าไหร่ก็ได้เขาเสียค่าจอดเป็นรายวันรายเดือนหรือยังไง
แล้วแต่ตกลงกันตรงนี้มีรายวันรายเดือนรายปีหมด
อ๋อ แล้วเรือที่จอดอยู่เนี่ยต้องมีคนเฝ้าใช่ไหม
ที่จริงแล้วแล้วแต่เรือ ครับที่จริงแล้วไม่มี <laughs> ไม่มีเฝ้าอาจจะมียามดู24 ชั่วโมง
โอ้จะมียามเขาจัดไว้ให้24 ชั่วโมง
ครับ ใช่ครับ
นี่อย่างเรือลำนี้เพิ่งเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับนี่คือจะพาลูกค้าไปหรือว่าเขาจะเช่าหรือว่าเขาจะไปเล่นน้ำกัน
อ๋ออันนี้
ตกปลาแล้วได้เวลาเขาก็กลับมา
อ๋ออันนี้ก็คือพาลูกค้าไปเที่ยว
ใช่ครับ
โอ้เขาบอกสถานที่แบบนี้นี่มีจอดมีที่ พัทยาแล้วก็มีที่ไหนนะ
มีภูเก็ตครับ
อ๋อมีภูเก็ตกับพัทยา แบงคอกไม่มีอะกรุงเทพไม่มี
กรุงเทพไม่มีครับ
<laughs> กรุงเทพจอดเรือสินค้า
จะมีเรือยอชต์ใช่นี่จะเป็นเรือยอชต์นะครับ
<laughs> เอาแล้วแหลมฉบังอ่ะ
ในฉบังก็จะเป็นเรือสินค้า
อ๋อแต่มาจอดเรือสินค้าอ๋อนี่เป็นเรือท่องเที่ยวเป็นเรือเป็นเขาเรียกอะไรนะเรือยอชต์เหรอ
ครับ ใช่ เรือยอชต์ครับ
โอ้โหสถานที่เขาสวยงามมาก โอ้เดี๋ยวพาดูขอบคุณปาร์คมาก
ครับ
แล้วปาร์คเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่เหรอ
ผม ทำอู่เรือ
อ๋อทำอู่เรือ
ครับ
โอ้ครับครับพอพวกนี้เขาจะออกเช้าเย็นกลับ
ครับ
คือที่จอดเรือเนี่ยแต่ละคนก็จะมีที่จอดประจำเลยใช่ไหม ที่ใครที่มันใช่ไหม
ใช่ถ้ารายปีหรือรายเดือนจะมีที่ใครที่มันไปแต่ถ้าชั่วคราวก็ถ้าตรงไหนว่างคุณก็จอด
อ๋อถ้าชั่วคราวตรงไหนว่างก็จอด
ใช่คือจะเอาเข้าไปอาจจะแค่เข้ามาเติมน้ำมันอะไรเงี้ยครับก็จะมีที่จอดไว้ให้
อ๋อมีเติมน้ำมันด้วย
ใช่เติมน้ำมันเติม
อืม
ไฟฟ้าเนี่ยครับ
นี่มันจอดได้ประมาณกี่ร้อยลำ
เยอะครับเยอะ
เยอะมากเลยใช่ไหมโอ้ โอ้โอ้คนนี้เก่งมากถอยหลังวิ่งคล่องเลย
บริเวณสะพานเนี่ยก็เดินออกมาถ่ายรูปได้ครับท่านผู้ชมก็มาเห็นวิวทิวทัศน์ที่แบบโอ้โหหรูหราเราไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของเรือยอชต์หรือมาเช่าเรือยอชต์ก็มายืนถ่ายรูปตรงนี้ได้ครับเขาคงไม่มาไล่ตีเราตกน้ำไปนะครับเอาเป็นว่าผมเนี่ยเกิดมาจนจะแก่เฒ่าแล้วครับอยู่พัทยามาก็หลายปีอยู่ Cholburi มา30กว่าปีสถานที่หรูหราแบบนี้ไม่เคยมา ไปเที่ยวแต่ป่าแต่เขาแต่สวนแต่น้ำถ้ำน้ำตกนะครับ เอาเป็นว่าที่หรูๆอย่างนี้วันนี้มาเที่ยวสักทีนะครับ เดี๋ยวก็จะไปนั่งกินกาแฟราคาแพงๆอยู่ริมชายหาดนี่แหละครับ ดูพระอาทิตย์ตกน้ำในยามเย็นบริเวณที่เขาเรียกว่า Ocean Marina ไปกินกาแฟแก้วละหลายร้อยบาทนะครับนี่ไม่รู้กี่ร้อย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไปนั่งกินกันแล้วกันนะครับ ยามบ่ายแก่ๆอย่างนี้ครับ วิวทิวทัศน์ฟ้าสวยมาก
โอ้โห
ได้แต่อุทานว่า โอ้โห
คือมันเป็นสถานที่ของคนรวยจริงๆนะคือนี่ก็มีที่นี่มีเรือขายด้วยใช่ไหมปัก
มีครับ
เหรอ
มีขาย
ลำหนึ่งนี่พอจะปะเนี่ยเอาเนี้ยเอาลำเนี้ยเอาลำเนี้ยลำที่มีเรืออยู่ข้างหลังเนี่ยลำนี้พอประเมินได้ไหมเนี่ยว่าราคาเท่าไหร่
ประมาณ50อะครับ
เนี่ยเหรอ
ครับ
ลำเนี้ยเหรอ
ลำเนี่ยอีกลำลำอย่างเงี้ยแพงกว่าลำเลย
ลำเนี้ยลำที่มีเรืออยู่นี่ประมาณ50เหรอ
นี่แหละครับประมาณ50
แล้วลำเล็กนั่นล่ะ
ประมาณ30อะ
อ๋อลำเล็กนั่นเดี๋ยวให้ดูนะลำเล็กนี่ประมาณ30แล้วลำเนี้ย
ก็รายละเอียดครับ
อะไร My Buddy เนี่ย My Buddy นี่ประมาณ30 อ่ะ
ประมาณ 30 30หรือ35แล้วแต่
ไม่แพงเลยนะไม่แพงนะ30
30ก็ตอนใหม่ๆนะครับตอนนี้ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
<laughs> เอาเหรอ หมายความว่าไงตอนนี้มันแพงขึ้นเหรอ
แล้วแต่ โมเดลอะครับ
เหรอแล้วที่นี่เขาก็ยังต่อเรือขายด้วยใช่ไหม
แต่ดีไซน์ คือจะมีต่างชาติมาออเดอร์เลยครับก็ถ้าทำเรือเสร็จก็เอาไปส่งที่ประเทศเขาอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือที่เนี่ยเป็นที่ต่อเรือด้วย
ครับ
ตามออเดอร์แล้วก็ส่งไปประเทศโน้นนี่นั่น
ใช่ ใช่ใช่
โอ้
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าพวกออสเตรเลียเงี้ย
ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ออสเตรเลีย
โอ้ เออเออ
แคนาดา
แคนาดาก็มีเหรอต่อเอ้ยทำไมที่แคนาดาเขาไม่ต่อเองมาต่อที่นี่
ที่นี่น่าจะถูกกว่า
อ๋อเอาต่อที่นี่ถูกกว่า
ฝีมือไทยมันได้ด้วยนะ
อ๋อแล้วฝีมือดีด้วยใช่ไหม
ครับ
เห็นได้ข่าวว่าที่นี่ก็ใช้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมเมียนมาใช้เมียนมาเยอะ
ครับ
พวก labor
เนี่ยมาเอาไว้งานแบบ งานขัดเรือครับ
งาน
คนไทยก็เวลาไม่พอ
อ๋อก็คือใช้แรงงานเมียนมามาเป็นงานขัดเรือ
<laughs> งานหยาบๆเลยครับ
งานหยาบๆถ้าละเอียดขึ้นไปหน่อยก็ต้องใช้แรงงานมีฝีมือเนาะ
งานใช้แรงงานเลย ครับ
ใช้วิศวกรเยอะไหม
มีวิศวกรทุกแผนกนะ
อ๋อมีวิศวกรทุกแผนก อันนี้ for sale by owner นะก็คือเจ้าของขายเอง
คือเจ้าของไทยเองครับ
อ๋อนี่เป็นเรือเขาเรียกเรือใบเหรอ
ครับ
ใช่เอ้ยเรือ คุณลองประเมินราคาที่เรือใบอย่างนี้ประมาณกี่สิบอะ
เรือใบก็เริ่มต้นที่25
อ๋อ25เหรอ
ครับ
เก่าใหม่ก็ ประมาณนั้นเหรอขึ้นอยู่กับสภาพแต่ว่า
เก่างี้ก็น่าจะลดหน่อยครับ
เหรออุ้ยแล้วอีลำใหญ่ๆนะมันเรือสำราญในที่อยู่ตรงกลางนั้นประมาณเท่าไหร่วะเป็นหลักร้อยเลยมั้งนะ
ใช่ครับละร้อยครับ
อ๋อนั่นเป็นหลักร้อยเหรอ
เพราะว่าข้างในจะมีแบบ ทุกอย่างเลยครับ
เรามีทุกอย่าง
อเมริกาทุกอย่าง ห้องหนึ่งห้อง
โอ้โหเรือเยอะมากเลยนะนี่ก็คืออ๋อมันมีถ้าคลื่นลมมามันก็มีที่กั้นคลื่นหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอ้
มันทำแบบว่าที่จอดเรือไม่ให้ ไม่มีคลื่นในที่จอดเรือครับ
โอ้ข้างในไม่มีที่ไม่คลื่นเข้ามาไม่ได้นอกจากสึนามินะ
ใช่คลื่นเข้ามาไม่ได้
อืม
นอกจากว่าคือไม่ข้ามไม่
<laughs> ถ้าสึนามิมาเนี่ยอะไรก็ข้ามขวางมันไม่อยู่แล้วขนาดเนี้ย เอาไม่อยู่หรอก อืม นานแนนนินนนเนิน โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นชื่อลูกนะเนี่ยแนนนินนนเนิน โอ้ โหตื่นตาตื่นใจอะ
มันจะมีเรือไม้สักอยู่แล้วแต่มันออกไปแล้วไม่อยู่
เรือไม้สักเหรอ
ครับสวยมาก
เอาเหรอทำด้วยไม้
ทำให้เป็นไม้สักเลยแล้วก็ทำเป็นสีทอง
ก็คือข้างนอกอะทำด้วยไม้สักแต่ว่าข้างในมันคงเป็นไม้สักไม่ได้นะ
ใช่
คือไอ้โครงสร้าง
แล้วส่วนมากจะมีเขาพยายามให้ใส่ไม้สักเยอะที่สุดอะ
อืมเหรอโอ้มีส่วนประกอบโหสวยงามครับเนี่ยสวยงามสวยงามสวยงามจริงๆเลย ครับ อืม อยู่ตรงชายหาดตรงนี้ คือสถานที่แห่งนี้ปาร์คเขาไม่ได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้ามาได้ใช่ไหม ฮะ
ครับ
นักท่องเที่ยวทั่วไปไม่สามารถเดินเข้ามาดูได้ใช่ไหม
มาได้ครับมาได้
อ๋อมาได้เหรอ
ครับยกเว้นเข้าไปข้างใน
อ๋อยกเว้นเข้าไปข้างใน
แต่ถ้าจะออกเรือก็เข้าไปข้างในได้
อ๋อนี่นักท่องเที่ยวสามารถมาเดินเล่นถ่ายรูปอะไรแถวนี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอ้เขาไม่ได้ห่วงใช่ไหม
ไม่ห่วงครับเนี่ยตามเราจะเห็นตรงนี้
อ๋อ โอ้โอเคโอเค โอ้โหสวยอะแค่มาเดินดูไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของเรือก็คุ้มแล้วนะ คือชาติหนึ่งก็ได้มาเห็น <laughs> สำหรับพี่นะพี่มีความรู้สึกโอ้ชาตินี้กูก็ได้มาเห็นนะครับ ระดับ50 60 100เนี่ยนะ เอาไว้แบบเป็นของเล่นน่ะ ของเล่นของเศรษฐี เออไว้ล่องเรือนี่ล่องเรือไปไหนก็ได้ นี่มันเรือพวกเรือใหญ่ๆนี่มันสามารถไปถึงอเมริกาอังกฤษยุโรปได้ไหมเนี่ย
ได้ครับใช่ครับ
ไปได้ใช่ไหม
ไปได้ครับ
โอ้ อืม โอเคโอเคเข้าใจครับ เรือใบนี้ก็ไปต่างประเทศได้ อุ้ยมันจะไปโต้คลื่นอะไรได้ไง
ลงไป
เออคุณพูดไปเล่นไปนะเดี๋ยวไป ล้มหายตายไปในทะเล เอาเป็นว่าท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้พามาดูเนี่ย ผมเองอ่ะพาตัวเองมาดูด้วยล่ะเจอกับปาร์คเนี่ยถ้าหลายคนติดตามช่อง YouTube ผมก็คงจะเคยเห็นปาร์คนี่เคยไปเที่ยวกับผมหลายคลิปนะครับก็ไป นั่นแหละเขาอยู่กะเหรี่ยงนะอยู่กะเหรี่ยงนี่แหละ ตอนนี้ก็มาเป็นคนไทยเกือบ 100% แล้วล่ะ มีบัตรประชาชนไทยมีอะไรอย่างเงี้ยลูกเมียมาอยู่ไทยหมดแล้ว นะ เป็นคนสองสัญชาติเนาะ <laughs> คิดว่าตัวเองเป็นไทยคิดว่าตัวเองเป็นไทยหรือเป็นกะเหรี่ยงในตอนนี้
เอาสัญชาติเดียว เป็นไทยแล้วครับ
<laughs> เป็นไทยแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่กะเหรี่ยงนะอยู่ไทยตั้งแต่เล็กจนโต คือจริงๆเขาเกิดเมืองไทยอ่ะเขาก็เลยได้บัตรประชาชนไทยเขาเกิดแม่สอด ก็โอเคนะครับขอบคุณปาร์คมากที่พามาดูนะเพราะว่าปาร์คเนี่ยเขาทำงานนะเขาเก่งมากเพราะว่าเขาสามารถพูดทั้งไทยอังกฤษ
ครับ
พม่ากะเหรี่ยงอ่ะเขาได้สี่ภาษาภาษามอญได้ไหม
มองไม่ได้
เออได้ไทยอังกฤษพม่ากะเหรี่ยงเนาะ
ครับ
เออ แล้วก็เพราะว่าคนพม่ามาเป็นแรงงานเยอะไงก็ต้องอาศัยล่ามนี่แหละ แล้วก็เจ้านายก็เป็นฝรั่งอย่างเงี้ยก็ต้องอาศัยล่ามเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคนที่พูดได้ไทยอังกฤษพม่านี่จะได้เปรียบมากเลยนะเนี่ย ยังต้องการแรงงานอยู่ใช่ไหม
ต้องการครับ
เออเออ
ล่ามไม่ต้องการอยู่ตลอด
ล่ามนี่ต้องการตลอด แรงงานก็ยังต้องการอยู่
เพราะว่า แรงงานก็คือแบบจะมีบริษัทก็ไปจัดหามาแล้วหรือนี่หาให้ล่าม
อ๋อหาล่ามนะตอนนี้นะ
ครับ
เขียนไทยได้เขียนอังกฤษได้ เขียนพม่าไม่จำเป็น
ถ้าเป็นล่ามพม่าก็ต้องได้พม่ากับไทยครับ
<laughs> อืมล่ามพม่า
แต่ถ้าจะอัปเกรดขึ้นมาก็ต้องได้ภาษาอังกฤษ
โอ้ได้ภาษาอังกฤษด้วยนะ
ครับ
โอ้ยพี่หางานให้โดยตรงเนี่ยถ่ายย้อนแสงไปนะโอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปถ่ายภาพประกอบ
ปาร์คเนี่ยงานหลักๆคือแปลภาษาพม่าให้กับแรงงานให้กับเจ้านายนายจ้าง แปลคำสั่งให้รู้เรื่องแล้วก็แปลให้กับเจ้านายลูกค้าซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นโอ้ก็ต้องใช้ความสามารถสูงมากเพราะฉะนั้นก็เนี่ยเขายังบอกว่ายังต้องการล่ามอยู่แต่ท่านผู้ชมมันจะมีล่ามสักกี่คนที่พูดได้ทั้งภาษาไทยภาษาพม่าภาษากะเหรี่ยงภาษาอังกฤษครับมันเป็นเรื่องที่ยาก ไปดูเรือแล้วไปนั่งกินกาแฟกันดีกว่าริมชายหาดบริเวณต้นตาลเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็มีร้านอาหารร้านกาแฟเล็กๆโอ้โหบรรยากาศสุดยอดสวยงามมาก ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยละครับผมก็เห็นแต่ต้นตาลที่พม่านะสวยงามมากวันนี้มาเห็นต้นตาลที่พัทยาครับมันเป็นต้นตาลที่ปลูกขึ้นเองนะส่วนที่พม่านั้นเป็นต้นตาลธรรมชาติโอ้แต่ว่า มันก็สวยไม่แพ้กันละครับผมว่าที่นี่น่าจะสวยกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นการจัดเรียงเพื่อให้มันได้ลงล็อกกับโอ้โหสถานที่ภูมิทัศน์แล้วก็มีทะเลแบบนี้จะหาที่ไหนได้ในโลกใบนี้นะครับมันสวยงามจริงๆยอมรับเลยล่ะครับท่านผู้ชมว่าสวยจริงๆนั่งอยู่จนตะวันบ่ายคล้อยกินกาแฟกาแฟแก้วนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้แพงที่ราคากาแฟครับมันแพงตรงวิวนี่แหละครับท่านผู้ชมวิวตรงหน้าโอ้โหวันนี้เป็นวันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะ ราคาวิวเนี่ยมันแพงมากครับท่านผู้ชมเป็นโอ้โหครั้งหนึ่งท่านผู้ชมบางท่านอยู่ไกลไม่มีโอกาสมาผมก็กินกาแฟมาฝากละครับราคาแพงมากกาแฟแก้วนี้ผมตีราคาให้เลย 30,000 <laughs> ราคา 30,000 ค่าวิวนะครับเนี่ยโทษทีนี้มองไปรอบๆร้านกาแฟนะครับเนี่ยสวยเอาเป็นว่า โคตรสวยเลยล่ะพูดตรงๆเลยนะพูดภาษาบ้านๆสวยจริงๆ ครับวันนี้พาเที่ยวพัทยาในมุมมองที่ผมเองก็ไม่เคยเห็นนะครับผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็คงยังไม่เคยเห็นเอาเป็นว่าวันนี้พาวิวสวยๆมาฝากก็แล้วกันนะครับใกล้ตัวเรานี่เองใกล้บ้านผมนี่เองครับพัทยา Cholburi ครับ